ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ เกมผจญใหม่นะครับ ก็มาต่อจาก part ที่ 5 นะครับผม เราจะไปต่อ ในด่านการต่อสู้เลยนะ ทำกันต่อเลย โอเคมา เราเดินทางสายกลางนะ ฝันเลย โอเค หมด สายกลางอะ โอเคสายกลางเรื่อยๆนะฮะ โอเคเรียบร้อยไปกันต่อ เดี๋ยวเปิดสายกลางไปเรื่อยๆนะฮะมีตัวเดียว โอเคไปต่อฮะ สิ้นสุดตอนไหนเนี่ย โอเค ง่ายๆนะฮะด่านนี้ โอเคก็จบ ได้ทองแปะ70โอเคเปิดหีบกัน โอเค ได้มอนไหม ก็ไปต่อในแมป อื่นเลย โอเค โจมตี เราจะ สมอนนะลูกน้อง มาดิครับ ลูกน้องสวยนะ เราจะสู้ข้างหลัง ฟัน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 แทง อึดจังเลยฮะ อึดจังเลย โอเคตีเรารัวๆเลยนะ แต่เลือดเราเยอะ ก็มาดิครับ เปิด skill ไปเลยนะฮะไม่ต้องไปกัก อีกไม่นานเราก็ใช้ได้เหมือนเดิม เปิด skill ไปเลย ลอยไปดิครับ เรียบร้อย ไปกันต่อนะ โอเคได้ไก่ตัวหนึ่ง บอส บอส โอ้โห ปาใส่หน้าเลยนะ ไม่โดน แทง โอ้โหลมอีกแล้ว เราต้องขยับก่อนนะ ต้องฆ่าลูกกระจอกมัน โอเคถอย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  ลูกกระจอก เยอะเกิน ต้องฆ่าลูกกระจอกให้เร็วที่สุดนะ บอสมันก็เฮ้ยหลบ แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆนะ ฟัน ใส่ skill ให้หมดเลยฮะ หลบ ไม่โดนละสิ ไม่โดนละสิ ลบ ลบ เกือบโดน แล้วตัวหนึ่งกับบอสนะ โอเคมาหนึ่งหนึ่งกับบอส มา ถอยไปไหนฟัน ลอยไปเดียว บอสโหยลมอีกแล้ว skill ไปเลย เรียบร้อยนะฮะ โอเคก็ได้ทอง526นะ โอเคได้กล่องใหญ่เปิดกล่องแป๊บ โอเคได้ของเยอะเลยไปกันต่อนะฮะ เราจะไปปราสาทหรือ ตีกัน โจมตีกันต่อนี้ฮะ ฟัน skill ทั้งหมดที่มีนะ ฟัน เรียบร้อย เราก็จะเปิดข้างหลังก่อนนะฮะ ผู้เฒ่าเดี๋ยวมันปาระเบิดใส่เรา เพลงก็ เหิมกันจังเลย ฟัน ใส่ skill เลย เรียบร้อยลอย เรียบร้อย เหลือตัวหนึ่ง สี่ตัว โอ้ย แหลกนิดนึงนะฮะ skill ไปเลย ฟันรถหูโจมตี เรียบร้อยหมด แอปเปิล โอเคเลือดเต็มละ ใช้ skill ไปเลย เรียกบอสเรียกลูกน้องเรา ฟัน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 ไปเลยนะ แล้วจบที่3แล้วเอ้าตก ทำละใครไม่ทำ ทำเด็ก อย่าทำเด็ก โอเค มาสู้กัน ฟันรัวๆเลย อุ๊ยเฮ้ยจะทำเด็กดีวะ เดี๋ยว พุ่งเลย หมา อึดจังนะ เรียบร้อย ไปกันต่อนะฮะ เปิด skill เลย อย่าทำเด็กนะฮะ อย่าทำเด็ก เด็กเขายังเล็กอยู่เขาไม่รู้เรื่อง อย่าทำเด็ก เปิด skill เลย ลอยไปเลยดีฮะ เรียบร้อยล้ม skill อีก เรียบร้อยพุ่งไปดิ มา เอาบอส ลูกน้องเราตุยไปละเหลือแต่เราคนเดียวนะ มา ถอยทำไมถอยทำไม ถอยทำไม เรียบร้อยนะโอเค เปิดกล่องกัน โอเค เราจะ มาดู <laughs> ไม่สู้อะสู้ ลูกน้องไม่ได้ลูกน้องควายไม่ได้ battle เนาะ โอเค เราจะ สมใสนะ โอเคเราจะ ไม่ เราจะ มาทำอันนี้ เราจะย่อยให้หมดเลยนะ โอเค ได้มา10 อัน มา พี่วัวกันเลยนะ 1อัพไปเลย ได้ แรง7นะฮะ เลเวล7เลือด152แล้วก็ได้อาวุธใหม่นะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ เราก็จะจบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก็ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.